ผมวันนี้มีต่างชาติตัวใหญ่ครับผม มาท้าเตะขากับปีเตอร์แมนครับผมนี่นี่ครับ What's your name
Chris. I'm from uh, Chris, Chris.
ฮะ คริส
Chris
มาจากประเทศไหนอะ
where you from
I'm from France.
มาจากฝรั่งเศสครับผม
อ่าของฝรั่งเศสนะครับผมนี่เดี๋ยวเจอปีเตอร์เดนแมนครับผม
ครับ
ไทยอังกฤษไซส์ไนจีเรียครับผม
เฮ้ย
โอเค มาเดี๋ยวจะแข่งเตะขาเหรอเตะขาเขาทีอ่ะใครเริ่มก่อน
Yes
ไม่เอาไม่ได้
One hundred percent โอ้ย
It's my first one.
โอ้ย โอ้ย หาเรื่องขาเป๋กันแล้ว โอ้ย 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 โอ้ยไม่ยอมด้วย โอ้ย โอ้ หาเรื่องเดินกลับบ้านลำบากอะเนี่ย โอเค ขอบคุณมากครับผม
I have to train tomorrow.
Okay, well done, well done. You're very good.
yeah.
Chris, Chris from France, very good.
He won, he won.
No, no, you're very good. Thank you, Chris.
เห็นคันเจ็บตัวแล้วผมก็มีความสุขครับผม โอ้ย
เราก็จะได้เอ่อไปช่วยอาหารน้องหมาน้องแมวนะครับผม
คุณเตอร์คุณรู้เราเลยไปกลับบ้านอะ